สวัสดี วันพุธนะคะ วันเริ่มต้นเช้าวันใหม่อีกหนึ่งวันนะคะ ที่ ทุกคนก็จะต้อง สู้งานสู้การ สู้กับอีกหนึ่งวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ตื่นเช้ามา สลัด สิ่งที่ ขุ่นข้องหมองใจเมื่อคืน ถ้ามันยังตกค้างอยู่สลัดออกทิ้งให้หมดนะคะ และเช้าเราตื่นมาด้วยความสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มาตามสัญญาค่ะว่าจะมาอ่าน เรื่อง ความสำคัญของอาหารมื้อเช้านะคะ ใส่แว่นก่อน
ก้อนเมฆสีเทา หอบเอาไอน้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขา
ความสำคัญของอาหารมื้อเช้านะคะ
ใจ กลั่นไอ
การไม่กินอาหารเช้าเป็นเหตุพื้นฐานที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย
เก็บใจ ใส่กุญแจไว้
ที่เรามองข้ามไป
คอยใคร สักคน คนที่ใจให้เหตุผล
คิดว่า เรื่องธรรมดาที่เคยปฏิบัติอยู่เป็นประจำไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อาหารมื้อเช้านะคะ เป็นอาหารมื้อที่สำคัญที่สุด
แวว
ที่ร่างกายต้องการสารอาหารในช่วงเวลา 7 โมงถึง 9 โมงนะคะ ระหว่างเวลานี้สมองและใบหน้าของเราต้องการเลือดและออกซิเจนเป็นอาหารบำรุงส่งไปเลี้ยงสมองนะคะ ถ้าไม่กินข้าวเช้าก็จะไม่มีเลือดมารับออกซิเจนส่งขึ้นไปเลี้ยงสมอง เพราะสมองต้องการกรดอะมิโน ไปบำรุงเซลล์สมองรวมถึงวิตามิน B1 B6 และ B12 ด้วยนะคะ ผู้อ่านจะทานอาหารเช้า มื้ออื่นไม่เป็นไรนะคะ แต่อาหารมื้อเช้านี่สำคัญมาก ต้อง ตื่นมาหิว
จากใจ
<laughs> ไม่ใช่สาเหตุจากความอ้วน
ที่เบื่อจะเหงา
สาเหตุที่เลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยนะคะ กระดูกคอที่1เคลื่อนไปเบียดทับเส้นประสาทหรือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง กินอาหารที่ผัดน้ำมันบ่อยเป็นเวลานาน แล้วเกิดไขมันเกาะตัวเหนียวสะสมในลำไส้ ก็มีโอกาสที่เลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย เพราะระบบดูดซึมเสีย และถุงน้ำดีข้นมีพยาธิในลำไส้ ที่ผิวหนังก็จะกัดกินเลือดในร่างกายเรานะคะ
กลับจากไปเที่ยวไม่เคยเหลือใคร
การไม่กินอาหารเช้าก็เป็นสาเหตุให้เลือดไม่เลี้ยงสมอง ถ้าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ หรือเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย จะเริ่มมีอาการดังต่อไปนี้ เช่น ผมร่วง หน้าแก่เร็ว คออักเสบง่าย นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เต็มอิ่ม ฝันบ่อย ปวดไหล่ ตื่นกลางดึกบ่อยๆ ปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวสองข้าง ปวดหู ปวดกระบอกตา เป็นไซนัส เหงือกบวม เจ็บคอ เจ็บลิ้น ปวดชายโครง ปวดหลัง ปวดเข่า กระดูกสะโพกจะเคลื่อนได้ง่าย ปวดสะโพก ปวดข้อเท้า หลังเท้า วิตกกังวลง่าย อาจมีอาการทีละอย่าง หรือหลายอย่างพร้อมกัน
ได้ไหม ได้ไหม
คำถามจากใจ ผู้ชายที่เบื่อจะเหงา จบ การไม่ทานอาหารเช้า
พอได้หรือเปล่า ให้เรามีเรา
โอ้โห
ทุกวันบ้างไหม
ทำให้เกิดอาการหลายๆอย่าง เยอะขนาดนี้ ชวนกันทานข้าวเช้านะคะ ถึงจะเร่งรีบยังไงก็อย่าลืมนะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆใส่ลงไปบ้างก็ยังดีนะคะ แล้วก็ที่มันมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเช้ามา
หายใจถ้าเป็นไปได้
อ่อยวูบถอดแว่น
น้ำ
ไหนๆเราก็
พ่อให้ไว้
เราตื่นมาแล้วนะคะ รับสิ่งดีๆแล้ว ก็อย่าลืมใส่สารอาหารที่ดีๆเข้าร่างกายด้วยนะคะ วันนี้เราก็ข้าวเช้า เป็นข้าวต้มร้อนๆถ้วยเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ให้ท้องมีอะไรว่างแล้วก็ทานกาแฟ <laughs> นี่แบบเจือจางมากนะคะ กลัวนอนไม่หลับตอนกลางคืน ไปแล้วค่ะ จะ6 โมงแล้ว ต้องรีบไปทำภารกิจฟิชเชลแล้วนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ทัน ผู้อ่านก็จะมาอ่านเรื่องอีกต่อไป กินเป็นลืมป่วยนะคะ ว่าสรรหามาเล่าให้ฟังกันนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ ให้มีความสุขยิ้มเยอะๆ ใส่พลังให้ตัวเอง เราจะได้มีพลังสู้ในทุกๆวันนะคะ ฮึบ